แต่ผมอยากจะบอกสุรชาติว่า ครั้งที่แล้วที่แพ้ไป ไม่ใช่เพราะประชาชนไม่รักพอ ไม่ใช่พี่น้องประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรไม่รักสุรชาติเทียนทองพอ แต่เพราะว่ารัฐบาลคสช.มันใช้งบประมาณมหาศาล สี่หมื่น สี่หมื่นล้าน ห้าหมื่นล้าน หาเสียงได้ไม่จำกัด ใช้อำนาจแต่งตั้งโยกย้ายได้ไม่จำกัด ใช้อำนาจแทรกแซงการเลือกตั้งโกงการเลือกตั้งได้ไม่จำกัด และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครบอกประชาชนนี่ว่าผู้สมัครที่แข่งและจะได้ผู้แทนเนี่ยขาดคุณสมบัติมาตั้งนานแล้ว คราวนี้มันไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วครับ สิ่งเหล่านี้มันทำยากแล้ว ถ้าพี่น้องจตุจักรหลักสี่พร้อมใจกันส่งสัญญาณ ส่งเสียงให้ดังไปทั่วกรุงเทพมหานคร ส่งเสียงให้ดังไปทั่วประเทศ ว่าไม่เอารัฐบาลนี้แล้ว ในครั้งหน้า ประชาชนจะพร้อมใจกัน ไม่เลือกพรรคร่วมรัฐบาล หันกลับมาเลือกพรรคฝ่ายค้าน และโดยเฉพาะจะเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปมากๆในสภา ถามว่าแล้วจะตั้งรัฐบาลได้ไหม ก็สวมีตั้งสองร้อยห้าสิบเสียง ผมก็อยากจะพูดแทนพรรคเพื่อไทยขออนุญาตหัวหน้าพรรคมาแล้ว ว่า พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ลองเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปให้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงสิครับ เราจะตั้งรัฐบาลให้ดู เมื่อกี้ผมชูสามนิ้วแบบนี้ ก็เป็นธรรมดานะครับ ว่า ก็มาว่ามาหาเสียงให้เบอร์สามก็ชูสามนิ้วแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็ยืนชูแบบนี้ อันนี้มันไปด้วยกันได้นะ ระหว่างสุรชาติเบอร์สามกับการต่อสู้คัดค้านเผด็จการและต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มันเป็นเวลาที่ฝ่ายประชาธิปไตยต้องผนึกกำลังกัน และถ้าผนึกกำลังกันจริงๆจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้ ในอนาคตจะแก้แก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะทำได้ และก็มีความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีความพร้อมที่จะทำงานทั้งในสภาและในรัฐบาลอย่างที่เคยทำมาแล้วและจะทำได้ดียิ่งขึ้นด้วย